เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ไอ ดี อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลย เพจแท้มียอดไลค์ห้าหมื่นขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็มาอยู่กับเทลนะครับผมนะฮะซึ่งเทลเนี่ยมีความสามารถนะครับหรือว่าเป็นเพราะไอเทมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมนะเทลสามารถที่จะลดความเร็วศัตรูได้ถึงศูนย์เลยนะเพียงแค่ออกฟอสเก็บกับขวานเท่านั้นเองนะครับผมนะซึ่งสองไอเทมนี้ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเป็นไอเทมที่โคตรโคตร slow เลยนะยิงปุ๊บสักพักก็ปล่อย skill สองเลย นี่ครับผม เนี่ย อันนี้คือผมเล่นสองจอนะครับผมนะอีกจอหนึ่งเป็นเทลเอ๊ะอีกจอจอหลักเป็นเทลนะอีกจอหนึ่งเป็นของ เทนนะที่ผมความเร็วในการเคลื่อนที่เหลือศูนย์เลยนะครับลดคือแบบลดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแม่งคือแบบ มันเป็นยังไงวะคือแบบใจผมอยากรู้บ้างเดี๋ยวผมต้องเอาเขาเรียกลองเอาไปเล่นจริงดูนะครับผมนะฮะ โอ้โหคือแบบว่าผมไม่น่าเชื่อเลยแบบว่ามันลด ความเร็วในในการเคลื่อนที่แบบของศัตรูได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหโหดเกิน โอเคนะก็อยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมจะมาลองเซตไอเทม slow ดูนะครับผมนะซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีนะครับผมนะฮะถ้าออกเซต slow มันก็จะแบบแลกมาด้วยแบบ damage ที่หดหายลงนะครับผมนะฮะก็ ไม่เป็นไรฮะเราถือว่าเรามาทดสอบดูนะครับผมนะคือแบบลดลดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะคือแบบ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องต้องรอดูฮะแล้วคือมันแลกมาด้วยกับความถึกด้วยนะครับผมนะฮะไม่ใช่ว่าเอ่อไม่แรงนะมันมันก็แรงอยู่นะแต่ว่ามันถึกด้วยก็ก็ดีนะครับผม ขนาดตามเมื่อกี้นะยังไม่ได้รวม buff แดงเลยนะถ้ามี buff แดงมันจะขนาดไหนติดลบเลยมั้งน่ะนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ โอเคโอเคเอาเหี้ยเพื่อนตาย อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไอ้เชี่ยอยู่จริงด้วยอ้าวอ้าวกูมี buff แดงนะมี buff แดงนะ อ้าวไปไอ้เชี่ยจะตายแล้วใครมาวะเอ้ยทำไมเดินไม่ติดวะ อ้าวอ้าวไอ้เฮ้ย สวยขอแรกก่อนเออ มามาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินออกจากวงก่อนโอเคโอ้โหติดขี้ โอ้โหกาลีสายขี้โอ้โหดูดิ ว่าแล้วไม่ติดขี้โอ้เมื่อกี้แม่งคือแบบผมเดินไม่ติดฮะ โคตรเกลียเลยคือผมต้องเอาเมาส์มาเดินคือมันปุ่มปุ่มมันหลุดนะครับผมนะไม่ใช่ปุ่มคีย์บอร์ดนะปุ่มในอันเนี้ยเอ้าแล้วเวเลสออกเหรอวะเห็นยืนนิ่ง โอ้ยเวเลสออกจริงด้วยฮะทุกคน กูโอ้กูมาเล่นให้คนดูกูต้องแบบ เจอคนออกอีกแล้วเหรอ โอ้ skill หนึ่งของ skin นี้แทบมองไม่เห็นเลยฮะ มันบางจัดเลย อ้าวอ้าวหวัดดีหวัดดีเพื่อน slow slow ป้อมป้อมยิงทีมันที โอ้โห ป้อมมันไม่เออมันไม่ได้ทำ damage ให้ผมไง มันเลย ไม่ได้ยิงให้ ชิบหายแล้วแล้วทีมออกกูจะชนะไหมนี่ ไอสัตว์กาลีขอเอาคืนหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ulti ไปโดนกาลี เอา เอาเปต้าก็ได้ เฮ้ย โอ้โห สวย ดึงได้สวย ไม่ใช่เปต้าดิ เปน่าฮะ โอ้โห เลนล่างโดนดันอีก โอ้โห แล้วเวเลสแม่งออก ไม่เป็นไรเราผมรีบฟาร์มเลยกันแล้วกันนะฮะ มา มาเพื่อน มังกรที อ้าวไม่เอามังกรเหรอ ไม่เป็นไร เอาคนเดียวได้อยู่ เออ คือตอนนี้คือผมฟาร์มยาวๆเลยนะฮะ เฮ้ย เวเลส มึง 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 โอเคได้ฮะ ผมได้อยู่ ตอนนี้คือผมฟาร์มยาวๆก็คือแบบว่าเวเลสมันออกนะครับผมนะ ก็คือแบบ ปัญหาเลยฮะ ทีมไม่ครบ ถ้าเทลไม่เกิดหรือว่า carry ไม่เกิดป่าไม่เกิดอีกจะเล่นยากมากฮะ ผมฟาร์มยาวๆเลยก่อน ตอนนี้ คือแบบฟาร์มปุ๊บ gank แล้วก็มาฟาร์มต่อ เฮ้ยว่าอย่าคิดว่ากูมองไม่เห็นเพื่อน โอเค ผมจะเอาดาบคีก่อนนะครับ เดี๋ยว damage ไม่มีเนาะ โอ้ ลิง ลิง ห้าวเกิน สวย ได้หนึ่งฮะ โอเค stun เปต้า เปน่า โอเค สวย แทง แทงค้ำอยู่ แทงค้ำอยู่ โอ้โห มันหนี เฮ้ย โอ้โห ดึงสวยมาก เออ เออ สวย เอาเหี้ยกูไม่ได้ ไอสัตว์ ไอแอสก้าพ่อมึง เอ้ยโหดูดสวยอีก เออ สวย โอ้โห มีแทงค้ำให้มันดีอย่างนี้นี่เองฮะ มาดิ ยิงป้อมมารีบจบครับผม ทีมไม่ครบ เฮ้ย โอ้แอสซันก้า แอสซันก้าดูดสวยนะ อ่ะ เอาตายนะ ตายนะ stun โอ้โห ไม่โดนอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรพลาดเลย โอเคฮะ ตัด buff ให้หมดครับ ตัดไม้หมด ตัดไม้หมด ฟาร์มยาวๆครับผม เอ้า เออ โอ้โห คือแบบ เอามาฟาร์มคือแบบซอยมากเลยตัวนี้ แบบจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย ยิงยิงฟาร์มฟาร์มยาวครับผมเนี่ย อ๋อ นอกระยะ เฮ้ยเอ้ย เหิมเกิมกันไปแล้ว แทงดูด เอ้า เอ้ย ดูดโดนอยู่ ดูดโดนอยู่ โอเค สวย มาดิ มาดิ โอ้โห ไม่โดน ไอ้เชี่ยวไปเล่นมา ยิงมัน ยิงมัน ของกู ของกู เออ โอ้โห กาลีหนีได้ โอ้โห เลนล่างอีก แม่งเอ้ย แม่งเวเลสออกฮะ แต่เกมเรายังนำอยู่นะเนี่ยขนาดทีมไม่ ไม่เนี่ยเขาเรียกว่าตังนำฮะไม่ใช่เกมนำแต่ป้อมมันนำฮะ ไอ้เหี้ยเวเลส ไม่เล่นแล้วเข้ามาทำไมวะ ตอนนี้ได้ Frost Cape มาหนึ่งชิ้นนะครับผมนะแต่ก็ slow แล้วนะครับผมนะคือบวกกับ skill สองมันก็ slow แล้วฮะ ยิงยิงยิงเอาเชี่ยไม่ใช่แข็งยิงยิงยิง skill สองเรียบร้อยตาย โอ้โห ถึงจะ slow มากแค่ไหนถ้าเจอพวกนาคอสหรือพวกแดดอะไรเงี้ยมันก็ไร้ความหมายนะผมว่า ผมเอาใช้กับขาตายอ่ะเช่นทาร่าอารัมอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะฮะ เอาไปยิงแทง <laughs> เอาไปกดตีนแทงอ่ะไม่ให้มันเดินมาจับเราอะไรเงี้ย อ้าวขวาน slow มาแล้วดูมึงเจอ แบบของเขาเรียกว่าตัว slow แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะดูมันจะเดินออกกันหรือเปล่าฮะ เฮ้ยเจอแล้วเหยื่อเหยื่อลองของหน่อยเพื่อนลองของหน่อย หวดแล้วปล่อย skill สองโอ้ยปล่อย skill สองไม่โดนโอ้จักก็หนืดแล้วนะแค่นี้โอ้โหมันแทบไม่เดินเลย แทบไม่ได้เดินฮะบอกเลยถ้าปล่อย skill สองโดนอีกมันจะแบบโคตรพ่อโคตรแม่หนืดเลยฮะ เฮ้ย ทำอะไรกันปล่อย stun ไม่โดนไม่เป็นไรฮะแต่กูยังมีหนืดมีหนืดโอ้ยสวยแก๊กดูดสวยมากเฮ้ย เฮ้ยลิงทุบไม่เข้าฮะกูมีของถึกเยอะเอางงงงทุบกูไม่เข้าโอ้โหดูดูเวเลสแต่ครูเวเลสเดินไม่ได้ไอ้สัตว์เอาดิมาดิอ่าเดินเดินไม่ออกเดินไม่ออกเดินไม่ออกโอ้โห ไอ้เหี้ยใส่ slow ไอ้โคตรมันเลยไอ้ยิงฟรีก็โคตรมัน โอ้โหบันทึกมามันตอนนี้เนี่ย โอ้แต่มันต้องรีบจบว่ะคือแบบทีมไม่ครบฮะ โอ้ใส่ slow slow จัดเลยแทบแทบเดินไม่ได้กันทุกคนเลยฮะ ถึงกับต้อง flicker หนี dash หนีกันหมดอะ ป้อมได้ป้อม ไม่ทันแล้วเขาลงมาตีของกันหมดแล้วอะ โอเคโอ้โห สิบเอ็ดนาทีของเต็มครับผม ดูฮะตังหมื่นหนึ่งโอ้โหฝั่งตรงข้ามแค่หกพันเองสูงสุดอะ โอเคตอนนี้ของเราเต็มแล้วฮะผมจะฟาร์มฟาร์มมังกรฟาร์มของให้เพื่อนนะฮะโอ้ย เมื่อกี้เห็นปะ เมื่อกี้คลิปถึงแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเน็ตอะเหมือนเน็ต ping เลยแม่งคลิปแม่ง warp กลับที่เดิมฮะ ไม่รู้เกี่ยวเปล่านะเออ ยิงยิงอ้าวเดินไม่ได้เวเลสเดินไม่ออกเลยดูดูเวเลสดูเวเลส โอ้โหตายไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยกาลีมาตีกูฟรีเลยกูดูแต่ดูเวเลส โอ้โหเวเลสแม่งแทบเดินไม่ออกเลยจริงๆก็ได้เมื่อกี้เห็นปะ ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยเซตนี้ แต่ถ้าของดำมันก็แรงอยู่ดีอะเออ กาลีแม่งออกคีโคตรแรงนะแม่ง solo queue ผมได้คิดดูก็แล้วกัน ผมไม่ได้สวนไม่ได้แหละห้องสวนผมน่าจะชนะอยู่ เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน ไม่เทลผู้นี้ร่วมวงได้อย่างไร เฮ้ยลิงลิงมันจะไปล่างแล้วนะหัว buff แดงด้วยดีกว่าปับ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  โอเค มึงไม่การป้อมล่างกันจริงเหรอ ผมเก็บ buff ก่อนฮะ หัวลิงนั่นไงกูว่าแล้วลิงดันต่อฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยจริงเนี่ย เฮ้ยแม่งคลิปแม่งคือแบบว่ามันมันเดินแล้วก็ warp กลับไปที่เดิมอะคือแบบมันหนืดขนาดนั้นเลยอะเหมือนเน็ต ping อะเอาดิเอาเดินเดินไม่ออกถึงกับต้องกลับมาทุบอืมทุบพี่ก็ทุบไม่เข้านะน้อง เลือดพี่เยอะเฮ้ยเมื่อกี้คลิปแม่งแบบเด้งกลับมาเดินที่เดิมอะ เข้าป่าเฉยเอ้า อะไรวะกูมาการบ้าน มันว่าใครวะ ตายก่อน เน็ตหลุดเอาไม่เอาไม่บอก อ่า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  slow slow อ่าไม่ต้องเดินกูบอกเลยว่าไม่ต้องเดิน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 ไอสัตว์ไม่ต้องเดินนั่นแหละไม่ต้องเดินหมดอะพวกมึงไม่ต้องเดินหุยหุย ไม่ต้องเดิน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 โอ้โหเกือบตาย โอ้โห คือแบบมันเดินไม่ออกกันจริงๆนะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยฮะคือแบบมันลดเขาลดการความเร็วในการเคลื่อนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้โห ของจริงจัง แม่งเพลินมันมากเลยเนี่ย แต่ต้องรีบจบฮะขอดูดเลือดก่อน โอ้คือทีมไม่ครบไงต้องรีบจบไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดแล้วมันจะแพ้ครับผม ชิบหายละ carry มันยังอยู่ แล้วทีมมันแม่งมีแอสเซนก้าด้วยดิไอ้ยัง ulti แอสเซนก้าก็โคตรหนืดอยู่แล้วฮะ แต่นี่ก็มันกว่าเยอะเทล ผมว่าถ้าจะเล่นแบบนี้ผมว่าแนะนำให้เล่น เอ่อ เป็นสายป่าน่าจะดีกว่านะคือมันตีเร็วด้วยไงถ้าเป็น แบบว่ายืนเลนถามว่าได้ไหมไม่รู้ไม่เคยลองนะฮะ <laughs> ไม่เคยลองจริง โอเคโสซอยแบบสุดยอดมากฮะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะแก๊กดึงให้โดนสักตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย ลิงมาไอสัตว์เอ้ยมาดิมาดิไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินถือกราฟิกเกอร์เฮ้ยเอา carry ก่อนเอา carry ก่อนดูดสวยนี่เพื่อนเออสวยเออ โอเคโอเคเอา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 ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินโอ้โหโคตรเดือดไม่ต้องเดินเออมา ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน ดันป้อมฮะ อย่าบอกนะจบแล้วโอเคน่าจะจบแล้วฮะไอ้ที่อย่างมันเลยทุกคน คือแบบอันนี้คือผมต้องรีบจบจริงๆนะเพราะว่า ทีมไม่ครบไงถ้าทีมครบผมจะยื้อแบบยิงมันกว่านี้มากเลยฮะ คือแบบว่าโคตรดืดเลยโอเคผมรีบจบแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยแทงไปไหนวะ เฮ้ยแทงไม่อยากจบเหรอไอสัตว์เลยแทงจบเลยเดี๋ยวแท้อ๋อแทงเลือดโล โอเค ตีตีบ้านกูไม่สนกูไม่สนกูตีบ้านอย่างเดียวเออสวย โอ้โหคือแบบมันแบบหนืดมากเลยนะครับความคิดเห็นอ่าเซตนี้ใครคิดว่ายังไงก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ยแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเกิดก็ยิงใครแทบเกือบจะไม่เข้าเลยถ้าเป็นแทงนะก็มันก็อาจจะเข้าแหละแต่มันก็ไม่ได้แรงพอสมควรนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะผมบาย